เรามาถึงช่วงที่ช่วงที่เท่าไหร่
สองสอง
สอง ตอนแรกเรา move จากเรา move มาจากเรือจากจาก
เรือหลวงจักรีนฤเบศร
นฤเบศรตอนนี้เราอยู่กันที่
พิพิธภัณฑ์เต่าอนุรักษ์เต่าทะเล
เอ๊ ดูทะเลสวยมาก เต่าอยู่ไหนอยู่นี่ เต่าอยู่นี
แก้วทั้งทาก็
่ เรา
อ้าวโอ้
แก้วเบาไว้แก้วเบาไว้นะ
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนแรกเลยรู้สึกยังไงกับการที่ได้มาดูพิพิธภัณฑ์เต่าในวันนี้
โอ้รู้สึกน้ำลดไปเยอะเลยครับ
เคยมาเคยมาที่นี่เหรอ
มาเมื่อสงกรานต์เนี่ยครับ
โอ้
งั้นขอหนึ่งโพสท่าให้กับพิพิธภัณฑ์
อ่าด้วย
เอานะคะพอว่า action action นะคะหนึ่งสองสาม action
โอ้ย เหมือนเจนนี่เนี่ยทองสุวรรณไงแก
อะไร
เจนนี่อ่ะเจนนี่
แรกโอ้ยอ่ะทำนี่เลยไหมคะ
เอาเราเราสัมภาษณ์คุณโค้ชบ้างได้ไหม
เออรู้สึกยังไงบ้างคะเจอเต่า
เออรู้สึกจะย้ายที่ย้ายที่ต่ำนี้มานะครับ
อ้าวตอนแรกมันอยู่ไหน
จากอยู่หน้าหน้าข้างหน้าเลยครับ
คือตอนนี้ประเด็นคือเขาไล่แล้วว่าแก
อ้าว เต่าเรียกแล้ว
คือเขาเรียกแล้วไปเถอะจริงๆหมูหมู
นี่คนนี้คนนี้คนนี้เขาอยากออก
สวัสดีครับ
อ่ะคุยไป
บ๊ายบาย
เฮ้ย